เขาเกือบตายแล้วเนี่ย ชึบ เฮ้ย โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเออก็น่าจะรู้อยู่นะคุณผู้ชม นั่นคือ Blox Fruits ใช่แล้ว Blox Fruits อีกแล้ว Blox Fruits ก็แบบคือแบบมีแต่ Blox Fruits นะคุณผู้ชมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น map อื่นเลยนะ ซึ่งในวันนี้คุณผู้ชมผมก็จะมาใช้เจ้าเผ่าเผ่าไซบอกนะคุณผู้ชม ก็คือเผ่าไซบอกอะมันได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะคุณผู้ชม ไม่ได้ทำเปลี่ยน skill ของ v สาม นะคุณผู้ชมมันจะเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะ ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่านี่เดี๋ยวผมกด skill เผ่าให้ดูดีกว่านะคุณผู้ชม นี่นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็คือความสามารถของของมันก็คือมันจะสามารถตัดฮาคิสังเกตนะคุณผู้ชมก็คือผมจะใช้ skill อะไรอย่างเช่นผมเปิด skill เผ่าอยู่ใช่ไหมแล้วแบบฝั่งศัตรูเปิดฮาคิสังเกตด้วยผมไม่จำเป็นต้องใช้ skill ผลมืดเข้าไปดูดเลยเว้ยผมแค่เอาทูชิตะไปจิ้มอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเขาก็เราก็สามารถตัดฮาคิสังเกตเขาได้สบายๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะอึดด้วยนะคุณผู้ชมตอนใช้ skill เผานะแล้วก็ตอนผมกด skill คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีสีม่วงๆนะคุณผู้ชมแบบนี้นะมันก็จะสามารถสร้าง damage รอบข้างได้เช่นกันนะคุณผู้ชมอย่างเช่นแบบว่าเขามาใช้ผลมืดดูดเราอย่างเงี้ยเขาก็จะดูดเราไม่ได้เพราะว่าเขาโดน damage นะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะแต่ว่าที่มันกระจอกนะคุณผู้ชมคือมันมันโคตรอืดเลยอ่ะคือมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทุกอย่างเลยถ้าไม่ใช่เผ่ามิงอ่ะคือมันดูดิ <laughs> แดดโคตรช้าเลยคุณผู้ชมเรียกว่าหลบ skill ยากมากเลยนะโดยไอ้เผ่าเนี่ยแล้วผมอยู่ในเซิร์ฟปีศาจทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูดิแม่งมีแต่ปีศาจ ยี่สิบ เอ็ม ทั้งนั้นอ่ะไม่รอดแน่เลยเซิร์ฟเนี้ยแล้วโอ้โหคุณผู้ชมผมเห็นข้างนอกแล้วผมท้อว่ะแม่งไม่สู้ด้วยนะอย่างนี้โอ้โหเฮ้ยแต่เขาไม่ได้ ally กันนี่หว่าผมกลัวโดนลุมมากเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกค่าหัวเยอะมันชอบชอบลาดคุณผู้ชม <laughs> มันชอบลาดนะผมไม่ค่อยอยากออกไปเลยอ่ะลองออกไปสักหน่อยนึงแล้วกันนะเฮ้ยเซิร์ฟนี้ ping ปะวะเรามาดู ping กันดีกว่าคุณผู้ชมไม่ ping นะแต่ว่าถึงมันไม่ ping คุณผู้ชมผมก็ lag อยู่ดีเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ <laughs> โปรแกรมอัดมันทำให้ lag นะคุณผู้ชมใครวะมาเลยเดี๋ยวนะผมว่าเป็นมารีนนี่หว่าอ๋อ <laughs> มารีนจะสู้กับมารีนที่ผมไม่ได้เอาโจรสลัดมานะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมดูค่าหัวของแต่ละคนดิคือที่ผมกลัวก็คือกลัวโดนพวกเขาลุมนะใช่แล้วกลัวโดนลุมผมก็เลยไม่เอาโจรสลัดมาดีกว่านะเดี๋ยวโดนลุมเซิงนะคุณผู้ชม
โอเค
มาผลฟินิกซ์โอ้ได้เลย ชึบ เอ้าไม่โดนเฉยอ่ะเออลืมไปเขาจะไม่กระเด็นนี่หว่าเพราะเขาใช้ผลเขาเขาแปลงร่างอยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมใช้ skill เผาเลยผมจะได้จิ้มเขาได้ง่ายๆไปไหนแล้ววะเฮ้ยใครมาวะเมื่อกี้ เนี่ยคุณผู้ชมผมบอกแล้วมันชอบยุ่งปะวะเอ้าไม่ใช่เหรอ โอเคผมว่าใช่แล้วคุณผู้ชม โอ้โหถามจริงๆขอหนึ่งหนึ่งเหอะ <laughs> จะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมดูดิมีแต่คนจ้องจะฆ่า นี่แล้วแล้วแม่งก็โคตรหนืดเลยคุณผู้ชมเหมือนเต่าอ่ะใช้เผ่าไซบอกเหมือนแบบมันไม่ใช่เผ่าไซบอกให้มันคือเผ่าเต่าคุณผู้ชม แบบเหมือนเต่าไงเต่าอึดใช่ไหมคุณผู้ชมใช่แล้วอึดแต่ว่าเออเดินโคตรช้าเลยโอ้จะฆ่าคนได้แล้วเมื่อกี้ เอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยคุณผู้ชมได้แล้วได้แล้วได้มาหนึ่งคิวนะเมื่อกี้ถือว่าคุ้มมาก ถือว่าคุ้มพอสมควรแต่เออดีแล้วผมไม่เอาโจรสลัดมาได้ไม่งั้นผมตายแน่คุณผู้ชม เห็นค่าหัวผมแล้วเขาน่าจะอยากได้นะคุณเออ อ่าทำอะไรเออมาเลยเมื่อกี้นายทำอะไรเอออ๋อ ผมเนี่ยทำอะไร เปิด skill เผาเลยดีป่ะเปิดเลยชึบ เจาะฮาคิสังเกตเจาะฮาคิสังเกตโอ้แย่แล้วคุณผู้ชมไม่เป็นไรผมอึดผมอึด อึดมาก ชึบ โหก็โหดอยู่นะเนี่ย ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเผ่านี้ ปรับใหม่โหดกว่าเดิมเยอะ หลังจากที่มันไก่นะคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้มันก็กลายเป็นแบบโหดพอสมควรเลยนะใครที่อยากใช้ก็ไปใช้กันได้นะคุณผู้ชมทำไม่ยากจริงๆก็มันก็ไม่มันก็ไม่ง่ายหรอก โอ้ Jesus โอ้ มาเลย เฮ้ยผมใช้คาบูชาผมจะตามมาทันปะวะ เฮ้ยเกือบคุณผู้ชมเกือบแล้ว ผมเจาะตอนนี้ผมสามารถเจาะฮาคิได้เลยโอ้ยไม่โดนว่ะ ขอให้ไม่หนีนะคนเนี้ย เอะ ผมว่าผมดูถูกเขาเกินไปว่ะขอโทษ โอ้ อุ๊ย <laughs> เปิดเผา เฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก เฮ้ยไม่โดนว่ะ มันอืดนะคุณผู้ชมเผ่าเนี้ย คนนี้อ๋อนี่ไง สิบเอ็ด เอ็ม นะคุณผู้ชม เรามาดูกันดีกว่าว่า สองจุดห้า จะสามารถฆ่า สิบเอ็ด เอ็ม ได้หรือเปล่าแต่ผมกลัวมากตอนนี้เลือดผมเหลือนิดเดียว ต้องรอ skill เผากันนะมันจะได้อืดๆนะคุณผู้ชม ถ้าโดนดึง ดูดิแม่งโคตรช้าเลยอ่ะหุ้ย หลบเลยหลบเลย ชึบ อ่าใช้ skill เผาดีป่ะวะผมจะได้เจาะฮาคิสังเกตเขาได้ ไม่ต้องละ อยู่ไหนละ อุ้ย ใช้เลยแล้วกัน เฮ้ย กดผิด กดผิด โอเคใช้ละ เจาะได้ละตอนทีนี้ ชึบ อุ้ย อุ้ย เกือบตายคุณผู้ชมเขาเกือบตาย แล้วก็คาบุชะ อุ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชมได้มา หมื่นหกเลยนะ ค่า สิบเอ็ด เอ็ม ได้ โอเค ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะสำหรับไซบอกนะคุณผู้ชม ผมก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากได้เผ่ามิงนะ อยากได้เผ่าอึดๆนะคุณผู้ชม โหดพอสมควรเลย พอๆกับเผ่าเงือกเลยนะ แต่ว่ามันจะสร้าง damage ด้วยไง มันดีอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย ใจเย็นๆนี่ อ้าว เอาไปไหนแล้ววะ หุย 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 ใจร้อนเกินไอ้หนุ่มใจเย็น พี่รู้นะว่าเลือดมันร้อนอ่ะ แต่ใจเย็นก่อนก็ได้ ไปเลย โดน combo มาลึตยู โดนไปเกือบตายคุณผู้ชม ถ้าผมดูดเขาแล้วผมอาจจะใช้ skill เผาแบบ <laughs> เผาแล้วเขาเลยนะคุณผู้ชมช็อตไง พอดีพี่มีเครื่องช็อตไฟฟ้า ไม่ใช่ละ เฮ้ยไปไหนเออ อุ้ย โอเคคุณผู้ชม เปิด skill เผาเลยนะ ทีนี้เขาก็โดน damage ผมด้วยเห็นไหม เขาอยู่ใกล้ๆผมเขาก็โดน damage นะ เขาเกือบตายแล้วเนี่ย ชึบ อุ้ย โอเคคุณผู้ชมสามนับสาม โอ้โหดพอโหดใช้ได้นั่นแหละไอ้นี้ไม่ได้กากนะคุณผู้ชมสำหรับเผ่าไซบอกนะ โหดมากจริงๆ ผมแนะนำเลยใครที่อยากจะใช้แบบอึดๆนะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม แล้วนี่มันอะไรวะ นี่มันเฟอร์เก้าเก้าเก้า <laughs> คุ้นๆนะไอคนนี้ที่เขาชอบสอน combo นี่หว่า แต่ว่าน่าจะเป็นตัวปลอมนะคุณผู้ชม เฟอร์เก้าเก้าตัวปลอม เดี๋ยวนะ คนนี้เขาจะสู้กับผมอีกรอบเลยวะ อ๋อ คนเดิมนี่หว่าสามทับสามแล้วว่ะ ไม่สู้แล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอคนว่ะ ขอให้เปิด พี วี พี ชึบ เฮ้ยคุณผู้ชม ยี่สิบเจ็ด เอ็ม มาสู้กับผมว่ะ ปีศาจร้าย ปีศาจแน่คนนี้คุณผู้ชม ระดับ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ต้องไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรผมมี skill เผายังไงผมอึดอยู่แล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ยเขาหลอกให้ผมใช้ skill เหรอ อย่างน้อยก็ขอเจาะฮาคิสังเกตหน่อยเหอะ โอเคคุณผู้ชมผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วว่ะทีนี้ skill เผาหมดแล้ว โดนหลอก แย่แล้ว ulti เลยป้องกันตัว เออแย่แล้วคุณผู้ชมผมเข้าไปทำอะไรวะเนี่ย เปิดเคสหลบได้ไม่เป็นไร ใช้ skill เผาเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่โดนเลยว่ะ แย่แล้วคุณผู้ชม ผมแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วคุณผู้ชม ผมเกือบตุยแล้ว เอาแล้วทำไมเขายิงไปทางนั้นวะ อุ้ย เอาใครวะเมื่อกี้อะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมอะ อยู่ๆผมก็โดนคนใช้โพป่ะวะเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครใครใช้โพอ่ะเขามายิงตรงผมด้วยเว้ยแต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดีไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้ฆ่าหัวโจรสลัดมาลานะ เฮ้ย คนนี้โอ้โหโอเคคุณผู้ชมผมรู้แล้วใคร เฮ้ยเขาลุมเหรอเฮ้ยเขาลุมคุณผู้ชม โอ้โห มากันเป็นทีมเลยเหรอ tag team เลยเหรอนี่ สองจุดห้า เอ็ม นะเว้ย นี่มึงแกลุม สองจุดห้า เอ็ม จริงเหรอ ดูดิเขาลุมผมจริงๆโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว ผมหนีเลยทีเนี้ย super speed อะบอกเลย ไม่รู้จักซะแล้วถึงเป็นเผ่าไซบอร์กแล้วก็หนีได้นะ มาเลยขึ้นมาที่สูงสิโอเคแล้วผมก็ดิ่งลงไปข้างล่างคุณผู้ชม แล้วผมก็กลับขึ้นไปใหม่ เฮ้ย ทำอะไรเออทำอะไร ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ทำอะไร เอาลงไปแล้วเหรอ เฮ้ยลงไปแล้วคุณผู้ชม นี่ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ลุม สองจุดห้า เอ็ม คุณผู้ชมเรียกว่าเป็นอะไรที่เออ so sad มากๆนะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ขนาดผม สองจุดห้า ยังจะลุม โอเคคุณผู้ชมผมมายืนดูเขา พี วี พี กับอีกคนนึงแล้วถ้าสมมติเขาใกล้ตายผมจะเข้าไป ลาดเขาเลยเว้ยจะไปจะไปตีไอ้ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะคุณผู้ชม ชอบลุมใช่ไหมชอบลุมใช่ไหม ต้อง tag team อ่ะ <laughs> ต้อง tag team อัตโนมัติไง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยสวยคุณผู้ชมสวยสวย เฮ้ย ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ผมฆ่า ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ได้ว่ะเป็นไงอ่ะชอบลุมเหรอ แล้วก็อย่าลืมที่จะพิมพ์ จี จี ไปนะคุณผู้ชม มาเลยตอนนี้ผมได้รับภารกิจขัดขวางการฆ่าไปไหนเหรอไม่ให้ฆ่า <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้ผมขัดขวางนะคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วลงมาข้างล่างอย่างนี้ผมโอ้โหชัดเจนเข้ามาในถิ่นเข้ามาในถิ่นที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยหนีเลยทีนี้